สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับครูเอ ดร.กุลวดีทองไพบูลย์นักจิตวิทยาคลินิกนะคะ วันนี้นะคะครูเอจะชวนพวกเรามาทำความรู้จักกับความวิตกกังวลกันค่ะ ว่ามันคืออะไรแล้วมันมีวิธีการที่จะ บรรเทาความวิตกกังวลยังไงได้บ้างนะคะ อย่างแรกเลยเรามาทำความรู้จักกับความวิตกกังวลกันก่อนนะคะ ความวิตกกังวลเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยความคิดนะคะ ที่เราเรียกว่าความคิดกังวลหรือว่า worry thoughts นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของความคิด ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเนี่ยความคิดของความคนที่มีความกังวลเนี่ยค่ะมักจะมีความคิดที่เกี่ยวกับสิ่งที่มันไม่แน่นอน สิ่งที่มันยังไม่เกิดอย่างเงี้ยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าครูเอจะมี test ถ้าอาจารย์ของครูเอเข้ามาวันนี้แล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวอีก 3 วันนะเราจะมี test แล้วนะคะครูเอเป็นนักเรียนนั่งอยู่อย่างเงี้ยค่ะครูเอก็อาจจะมีความคิดทันทีว่าโอ้โห test มันจะต้องยากแน่ๆเลย ไม่มีทางหรอกที่เราจะสามารถอ่านทันภายใน 3 วันนะคะ แค่คิดแค่นี้ค่ะ ครูเอก็กังวลได้แล้วใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นความคิดของสิ่งที่มันยังไม่เกิดนะคะ แต่ว่าเราคิดไปแล้วว่าโอ้มันจะยากมากๆ มันจะทำไม่ได้แน่เลยนะคะฉะนั้นก็จะเป็นส่วนมากเนี่ยเป็นความคิดกับอะไรที่มันเชื่อมโยงกับอนาคต แล้วก็เป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดนะคะ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับความไม่แน่นอนนะคะ uncertainty นะคะ หรือบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะคะ ที่เราเรียกว่า uncontrollability นะคะ หรืออาจจะเป็นความคิดที่เกี่ยวกับสิ่งที่เราไม่สามารถจะทำนายสิ่งที่มันจะเกิดในอนาคตได้ ก็อย่างเช่น เกี่ยวกับเรื่องของ unpredictability ทั้งหลายแหล่นะคะ ทีนี้เนี่ย ในเรื่องของความคิดกังวลเนี่ยค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าบางทีเราคิดว่ามันมีภัยคุกคาม แต่ไอ้ภัยเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นจริงนะคะเนาะอันนี้ค่ะเป็นความแตกต่างเลยระหว่างความกังวลนะคะกับ ความเครียดนะคะ ความเครียดเนี่ยภัยคุกคามเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงนะคะ อย่างเช่น เราอาจจะเครียดจากงาน เพราะว่ามันถึงเวลาต้องส่งแล้ว แต่เรายังทำไม่เสร็จอย่างเงี้ยค่ะเนาะอันนี้มันมีความเครียดที่มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงที่เรารู้สึกว่าเป็นการคุกคามเรานะคะ เป็นคุกคามลักษณะแบบว่ามันทำให้เราไม่สบายใจนะคะเนาะหรือมีอะไรที่เราต้องทำนะคะเราก็จะมีปฏิกิริยาในร่างกายร่วมด้วยเวลาเราเครียดนะคะ แต่ความกังวลเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยค่ะมันมักจะเป็นสิ่งที่ยังไม่ทันได้เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าเราเองอ่ะคิดไปแล้วว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างนี้ มันก็เลยทำให้เกิดความคิดกังวลขึ้นมานะคะ อันนี้ทำให้เห็นความแตกต่างก่อนนะคะ ระหว่างความเครียดกับความคิดกังวลนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยความวิตกกังวลเนี่ยคืออะไรนะคะ ความวิตกกังวลเนี่ยก็จะประกอบไปทั้งส่วนที่เป็นความคิดนะคะ ก็คือความคิดกังวล แล้วก็ส่วนที่เป็นในเรื่องของปฏิกิริยาตอบสนองในทางร่างกายด้วยนะคะ อย่างเช่น หลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็อาจจะมีปวดหัวปวดท้องนะคะ ก็แล้วแต่คนนะคะ บางคนเนี่ยก็จะมีอาการอื่นๆในที่มันไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นในเชิงในด้านร่างกายอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีอาการในเรื่องของปวดเมื่อยอ่อนเพลียนะคะ ท้องเสียท้องผูกคลื่นไส้เวียนหัวปวดหัวนะคะ อาจจะมีหัวใจเต้นแรงเต้นเร็วใจสั่นนะคะเนาะบางคนเนี่ยก็จะเป็นหวัดบ่อยๆครูเอจะเป็นหนึ่งในนั้นเลยค่ะเวลาครูเอรู้สึกกังวลหรือเครียดเนี่ยค่ะมักจะรู้สึกว่าเราเป็นหวัดบ่อยขึ้นในช่วงนั้นนะคะในเชิงอารมณ์นะคะเวลาเรากังวลเนี่ยค่ะเราเครียดเรากังวลเนี่ยอารมณ์เราก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นกันนะคะอย่างเช่นอาจจะหงุดหงิดง่ายขึ้นนะคะอารมณ์แปรปรวนได้มากขึ้นนะคะรู้สึกกระวนกระวายใจนะคะบางทีก็รู้สึกโดดเดี่ยวบางทีก็รู้สึกที่เราเรียกว่า overwhelm ค่ะรู้สึกว่าท่วมท้นหมายความว่ามันเยอะไปหมดไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ แล้วในบางครั้งนะคะก็อาจจะพาไปสู่ภาวะซึมเศร้าไม่มีความสุขได้นะคะในเรื่องของกระบวนการทางความคิดนะคะก็มีผลกระทบเช่นเดียวกันนะคะเวลาเรามีความวิตกกังวลเนี่ยเราก็อาจจะลืมง่ายนะคะบางทีความคิดก็จะฟุ้งซ่านนิดนึงนะคะอาจจะไม่มีสมาธิใจลอยนะคะการตัดสินใจก็อาจจะพร่องๆลงไปบ้างทำได้ไม่เหมือนเดิมนะคะ ความคิดอาจจะแล่นเร็วในบางคนนะคะก็คือคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นคิดอยู่ตลอดเวลานะคะด้านพฤติกรรมก็เช่นเดียวกันนะคะ การกินการนอนที่เปลี่ยนไปนะคะอาจจะเริ่มแยกตัวจากผู้อื่นบางคนเนี่ยค่ะกังวลใช่ไหมคะความกังวลที่แบบว่าบางทีกังวลว่าอุ๊ยงานมันยากจังเลยเนี่ยก็จะผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆนะคะละเลยหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเองนะคะบางคนก็จะมีลักษณะเหมือนกัดเล็บเดินไปเดินมานะคะและในบางคนเนี่ยก็จะหันเข้าสู่เหล้านะคะบุหรี่หรือสารเสพติดทั้งหลายแหล่เนี่ยเพื่อให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลายนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะหรือสัญญาณเตือนนะคะในเรื่องของความวิตกกังวลนะคะทีนี้เนี่ยครูเอก็อยากจะมาชวนพวกเรานะคะดูว่าเวลาเรามีความวิตกกังวลเนี่ยเรามีวิธีไหนบ้างนะคะที่จะช่วยบรรเทาความวิตกกังวลลงได้บ้างนะคะทีนี้ครูเอก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะส่วนแรกเนี่ยเป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะส่วนที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของความคิดนะคะอย่างที่ครูเอเกริ่นไว้แล้วตั้งแต่แรกใช่ไหมคะว่ามีส่วนเรื่องความคิดด้วยเวลาเรากังวลนะคะทีนี้วันนี้นะคะครูเออยากจะมาชวนเราพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกก่อนนะคะเวลาเรากังวลเนี่ยค่ะเราจัดการกับไอ้ความรู้สึกตรงนี้ได้ยังไงบ้างนะคะก็จะมีเทคนิคนะคะมานำเสนอนะคะให้เราได้ลองไปฝึกดูนะคะอย่างแรกเลยการหายใจนะคะการฝึกหายใจเนี่ยค่ะสำหรับบางคนเนี่ยช่วยได้ครูเอก็อยากจะบอกด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทคนิคพวกนี้ที่ครูเอ๋นำเสนอเนี่ยค่ะบางคนก็อาจจะคลิกเหมือนกับว่าเอ้ยเราชอบเราลองเทคนิคแล้วแล้วมัน work สำหรับเรานะคะ แต่สำหรับบางคนก็รู้สึกเอ้ยเทคนิคนี้มันไม่ค่อยโอเคนะคะก็แล้วแต่ความชอบนะส่วนบุคคลนะคะเราก็อาจจะเอาไปลองใช้ดูแล้วก็ดูว่าอันไหนมัน work สำหรับเราเราก็อาจจะยึดอันนั้นนะคะ ฝึกหายใจก่อนนะคะเขาบอกว่าเวลาเรากังวลเนี่ยเรามักจะหายใจตื้นก็คือหายใจที่หน้าอกใช่ไหมคะพอหายใจที่หน้าอกเนี่ยลมมันก็จะไม่ถึงท้องนะคะฉะนั้นการหายใจเพื่อการผ่อนคลายนะคะก็คือการหายใจให้ถึงท้องนะคะหลายๆคนที่อาจจะเคยฝึกโยคะหรือนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเคยฝึกการหายใจแบบนี้มาบ้างนะคะก็คือหายใจเข้าทางจมูกออกทางปากนะคะหายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องแฟบนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันขัดต่อการหายใจตามธรรมชาติของเราเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้ค่ะมันต้องเป็นทักษะที่เราอาจจะต้องไปฝึกฝนนะคะในครั้งแรกๆเนี่ยเราอาจจะยังทำไม่ได้เลยทันทีนะคะครูเอกก็แนะนำว่าให้ฝึกไปเรื่อยๆนะคะอย่าเพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งท้อแท้นะคะพอฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยทักษะพวกนี้มันจะดีขึ้นสำหรับเราเองนะคะในส่วนของเรื่องการหายใจเนี่ย ครูเอก็อยากจะบอกอีกด้วยนะคะว่าถ้าเราจะฝึกหายใจอ่ะครูเออยากให้เราฝึกอย่างสม่ำเสมอนิดนึงนะคะเช่นตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยฝึกสัก5ครั้ง10ครั้งนะคะก่อนนอนเนี่ยทำอีกสัก5ครั้ง10ครั้งนะคะที่ต้องทำแบบนี้เพราะอะไรนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่ฝึกอ่ะจนกระทั่งมันเหมือนกับว่าเป็นแบบเป็นนิสัยที่เราสามารถดึงมาใช้ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะเวลาเรากังวลมากๆเราเครียดมากๆค่ะเราจะนึกไม่ทันว่าเฮ้ยเราจะต้องหายใจนะอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราฝึกจนกระทั่งเป็นรูทีนอย่างเงี้ยค่ะเราแบบพึบพับนะทำได้เลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะง่ายขึ้นสำหรับเราในการที่จะนำมาใช้ในอนาคตได้นะคะอ่ะลองกันอีกทีนะคะ หายใจเข้าท้องป่องนะคะหายใจออกท้องแฟบหายใจเข้าทางจมูกออกทางปากนะคะอ่ะเวลาหายใจเข้าใช่ไหมคะเราก็จะกลั้นไว้เนอะอาจจะนับ1ถึง4ก็ได้นะคะอ่ะครูเอกก็แนะนำว่าประมาณ1ถึง4เนี่ยอาจจะเป็นจังหวะที่โอเคนะคะอาจจะลองหายใจไปร่วมกันนะคะหายใจเข้าก่อนนะคะเดี๋ยวครูเอกจะช่วยนับให้นะคะอย่าลืมนะคะหายใจเข้าทางจมูกออกทางปากหายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องแฟบนะคะไหนลองทำพร้อมกันนะคะหายใจเข้าค่ะ1 2 3 4ออกทางปากช้าๆนะคะจนกระทั่งออกมา เรื่อยๆค่ะจนท้องเราแฟบนะคะ ลองอีกครั้งนะคะหายใจเข้าค่ะ ท้องป่องนะคะ1 2 3 4ออกทางปากช้าๆนะคะจนท้องเราแฟบลงไป ค่ะนะคะก็ลองไปฝึกดูนะคะอันนั้นอาจจะเป็นหนึ่งในวิธีนะคะก็คือการหายใจเพื่อการผ่อนคลายนะคะอันนี้ก็จะช่วยจัดการในเรื่องของอารมณ์ได้นะคะบางทีอารมณ์เราวิตกกังวลเนี่ยการหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยค่ะมันทำให้เราผ่อนคลายลงนะคะ อีกหนึ่งวิธีนะคะที่ครูเออยากจะนำเสนอนะคะ ก็คือการที่เราใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5นะคะดึงเราให้มาอยู่กับปัจจุบันนะคะหรือเราเรียกว่า grounding technique นะคะเนาะอันนี้ค่ะอย่างที่ครูเอบอกอะเวลาเรามีความคิดกังวลใช่ไหมคะมันจะเชื่อมโยงกับอะไรที่มันยังไม่เกิดเป็นส่วนมากนะคะฉะนั้นเนี่ยการที่ดึงเราอะมาอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันช่วยให้เรากลับมาโฟกัสอยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้นะคะแล้วความคิดมันจะได้ไม่ไปที่อนาคตที่มันยังไม่เกิดนะคะ ครูเอเสนอวิธีการนะคะที่ครูเอมักจะใช้บ่อยๆนะคะก็คือการดึงประสาทสัมผัสทั้ง5ก็คือถ้าเรารู้สึกกระวนกระวายใจรู้สึกมีความกังวลมีความคิดกังวลเนี่ยค่ะก็ลองหลับตาดูนะคะหลับตาดูสักแป๊บนึงนะคะไม่กี่วินาทีพอลืมตาขึ้นมานะคะให้เรามองรอบตัวนะคะ ให้บอกสิ่งของ5อย่างที่เราเห็นนะคะอันนี้ก็คือการที่เราใช้ สายตาใช่ไหมคะเป็นประสาทสัมผัสอย่างหนึ่งก็คือการใช้สายตาสิ่งของ5อย่างที่เราเห็นใช่ไหมคะ4อย่างที่เราสัมผัสได้นะคะเนาะ3อย่างที่เราได้กลิ่นก็คือจมูกใช่ไหมคะ2อย่างที่เราได้ยินนะคะเสียงนะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเนี่ยปกติก็อาจจะเป็นถ้าเรากินก็จะเป็นการลิ้มรสใช่ไหมคะแต่เราอาจจะไม่มีอะไรอยู่ในปากตอนนั้นครูเอ๋ก็อยากเสนอว่าให้ลองคิดถึงสิ่งที่เราทำได้ดีสักหนึ่งอย่างนะคะก็คือ5 4 3 2 1จะสลับกันยังไงก็ได้นะคะแต่ว่าเราใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5ของเรานะคะลองทำดูนะคะเราจะเห็นว่าเวลาที่เราหลับตาลงนะแล้วก็ลืมตาขึ้นมาปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะให้บอกสิ่งของ5อย่างที่อยู่ในห้องเนี่ยความคิดเราอ่ะจะไม่ไปที่ไหนเลยนอกจากสิ่งของ5อย่างที่อยู่ในห้องใช่ไหมคะก็คือการที่เราดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบันนะคะ อันนี้ค่ะก็ครูเอก็พบว่าช่วยได้ทีนี้บางคนเนี่ย5 4 3 2 1อ่ะมันดูเยอะไปใช่ไหมคะเราก็อาจจะมีวิธีแบบอื่นๆอย่างเช่นถ้าใครแบบใช้ประสาทสัมผัสทางตาอย่างเงี้ยค่ะเยอะๆหน่อยเราก็อาจจะบอกว่าโอเคเราลองแบบหลับตานะคะลืมตาขึ้นมาแล้วก็ลองมองรอบห้องนะคะให้บอกสิ่งของทุกอย่างที่เป็นสีเขียวอย่างนี้เป็นต้นนะคะมันก็จะช่วยดึงเราให้มาโฟกัสอยู่กับปัจจุบันได้นะคะ อันนี้นะคะเป็นเทคนิคนะคะสองเทคนิคก็แล้วกันที่คุณเอ๋นำมาฝากวันนี้นะคะในการที่จะช่วยให้เราผ่อนคลายมากขึ้นเวลาเรามีความรู้สึกวิตกกังวลนะคะคราวหน้าเจอกันนะคะครูเอ๋จะนำเสนอนะคะเทคนิคในเชิงความคิดบ้างนะคะเวลาเรามีความวิตกกังวลหรือความคิดกังวลอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีวิธีมาจัดการกับความคิดกันยังไงนะคะวันนี้ครูเอ๋ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ